มาครับทุกคนนี่คือความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมที่พี่ฟ้าเล่นลอตเตอรี่จีนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปยอดให้ฟังนะครับว่าทั้งหมดที่เราเล่นไปนั้นหมดไปเท่าไหร่และก็กี่ใบนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเลยครับผมไป
นี่ไปละ250 บาท คิดดูดิ เราเรียนไปเท่าไหร่
โอ้ยเป็นแสนเลยพี่
เฮ้ย
เมื่อไม่ได้รางวัลกระดาษเหล่านี้ก็ไม่มีความหมายสำหรับผมนะครับเดี๋ยวเราไปเดินแก้เครียดที่ถนนคนเดินที่คนแถวนี้จะเรียกกันว่ากวงจิ้งก็เดี๋ยวตามพี่ฟ้าไปกันเลยนะครับทุกคน ดูทางเข้า หรูอลังการมากเหมือนกำลังจะเข้าไปในปราสาทอะทุกคนคือสิ่งแรกที่พี่ฟ้าคิดถึงที่เข้ามาที่นี่นะ เหมือนเราอยู่ในหนังเลยอะทุกคนผมไม่แน่ใจว่าสถานที่แห่งนี้เขาได้ใช้ถ่ายหนังกันบ้างหรือเปล่านะแต่แว็บแรกที่ผมเข้ามาคือใช่เลยนะครับก็หลังจากเราเดินชมบรรยากาศกันทั่วแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ฟ้าจะพาทุกๆคนไปชมสะพานไฟขวงจิ้งนะครับผม คือบอกเลยว่าที่เรากำลังจะไปเนี้ยอลังการงานสร้างมากตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมแล้วก็การแสดงไฟแสงสีเนี่ยกำลังจะเริ่มพอดีนะทุกคนเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่านะครับผมไป เป็นไงกันบ้างทุกคนสวยงามอลังการ มากๆเลยใช่ไหมครับผม คือเขาเอาไฟไปอยู่บนเขาได้ยังไงผมก็ยังงงอยู่นะครับเป็น เทคโนโลยีที่สุดยอดมากนะครับผมใครมาก็อยากให้แวะมานะครับเพราะเป็นความทรงจำดีๆอย่างแน่นอนนะครับผมก็หลังจากที่เราดูแสงสีกันเรียบร้อยแล้วเราก็มาฉลองกันต่อนะครับผมเพราะว่าค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายแล้วนะครับผมและพรุ่งนี้เราก็จะนั่งเครื่องกลับประเทศไทยกันแล้วนะครับผมพี่ฟ้าก็ขอตัวไปสนุกกับเพื่อนๆก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผมไปสวัสดียามเช้านะครับพี่ฟ้าตื่นเช้ามาพี่ฟ้าก็รีบตรงดิ่งมาที่ร้านลอตเตอรี่จีนเลยนะครับเพราะว่าพี่ฟ้าจะมาเอาคืนจากเมื่อวานนะครับที่เราเสียไปนะฮะวันนี้เราก็ทุ่มสุดตัวอยู่เหมือนเคยนะครับผมดูซิว่าวันนี้จะได้เสียกันไหมนะครับเพื่อนๆของพี่ฟ้าก็ช่วยกันขูดใหญ่เลยนะครับผมและแล้วสุดท้ายนะครับผมหนังก็ยังคงจบเหมือนเดิมนะครับผมแห้วไม่เป็นท่าเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็กำลังจะเดินทางไปสนามบินกันต่อเลยนะครับทุกคนฟ้าก็ได้ทำการ บอกลาผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องนะครับผมก่อนที่เราจะเดินทางกลับไทยนะฮะ บอกเลยว่าการมาเที่ยวจีนครั้งนี้พี่ฟ้าสนุกมากนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าว่าพี่ฟ้าจะไปที่ไหนประเทศอะไรนะครับผมบ๊ายบายนะครับ